ทำไมคุณไม่เคยเข้าใจผมบ้างเลย วันๆอ่ะ คุณก็เอาแต่พูดแต่เรื่องเงิน งั้นคุณก็ไปแต่งงานอยู่กับเงินไปเลยไป
แต่วันนี้คุณนั่งเล่นเกมมาทั้งวันแล้วนะ คุณทำตัวแบบเนี้ยต้องเก็บเงินอีกกี่สิบปีถึงจะมีเงินไปดาวน์บ้านเป็นของตัวเอง แล้วชาติเนี้ยเราจะมีรถขับเหมือนคนอื่นเขาไหม แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปแต่งงาน
นัน วันๆอ่ะ คุณก็เอาแต่พูดแต่เรื่องบ้านเรื่องรถ ถ้าผมเช่าบ้านขับรถมอไซค์แล้วผมจะไม่สามารถแต่งงานได้งั้นเหรอ ทุกวันเนี้ยคุณอยากจะใช้ชีวิตกับบ้านกับรถ หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตกับผม
อัง นั่นมันแฟนเก่าแกไม่ใช่เหรอ ไอ้ผู้หญิงหน้าเงิน ตอนนั้นที่เลิกกับแกไปอ่ะ ก็เพราะเรื่องเงินไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้อ่ะดูเหมือนเขาก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเลยนี่หว่า
อัง คุณเอาเงินไปให้เขายืมแล้วเราจะทำยังไง
นัน คุณอย่ามาเห็นแก่ตัวได้ไหม เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของผมนะ ตอนเนี้ยเขาต้องการใช้เงิน
แต่ว่าค่าเช่าบ้านเดือนนี้เรายังไม่ได้จ่ายเลยนะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟที่เราค้างจ่ายหลายเดือนอีก
คุณจะไปรู้อะไร
อัง คุณเลิกงาน5 โมงไม่ใช่หรอ ทำไมคุณกลับมาไวแบบนี้ล่ะ
ผมลาออกจากงานแล้ว
ทำไมนะอัง เกิดอะไรขึ้น
อย่างน้อยๆ ผมก็เรียนจบตั้งปริญญาตรี งานนั้นอ่ะ คนที่จบป.6 ก็สามารถไปทำได้มั้ง
แต่งานที่คุณทำอยู่มันได้เงินเดือนตั้ง20,000เลยนะ คุณมาลาออกกระทันหันแบบนี้ แล้วต่อไปค่าใช้จ่ายของครอบครัวล่ะ
ทำไมคุณไม่เคยเข้าใจผมบ้างเลย วันๆอ่ะ คุณก็เอาแต่พูดแต่เรื่องเงิน งั้นคุณก็ไปแต่งงานอยู่กับเงินไปเลยไป โอ๊ยตีดิ ตีดิตีดิไอ้แทงมันจะเข้ามาทำอะไรเนี่ย เอ้ย เอาดิ มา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  มาดิมาดิมาดิมาช่วยกูดิเอ้ย มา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 เข้ามาเข้ามาโอ้โห อะไรวะ โอ้ย มามามาเข้ามาช่วยมา นี่คุณอย่าเพิ่งมายุ่งกับผมได้ไหม
อัง คุณโตสักทีได้ไหม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ผมขอเล่นตานี้อีกตาหนึ่งตานี้เป็นตาสุดท้ายละเดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้ว
แต่วันนี้คุณนั่งเล่นเกมมาทั้งวันแล้วนะ คุณทำตัวแบบเนี้ยต้องเก็บเงินอีกกี่สิบปีถึงจะมีเงินไปดาวน์บ้านเป็นของตัวเอง แล้วชาติเนี้ยเราจะมีรถขับเหมือนคนอื่นเขาไหม แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปแต่งงาน
นันวันๆอ่ะคุณก็เอาแต่พูดแต่เรื่องบ้านเรื่องรถ ถ้าผมเช่าบ้านขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วผมจะไม่สามารถแต่งงานได้งั้นเหรอ ทุกวันเนี้ยคุณอยากจะใช้ชีวิตกับบ้านกับรถหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตกับผม
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
นันทุกวันเนี้ยคุณเริ่มจะพูดไม่รู้เรื่องเข้าทุกวันแล้วคุณอยากจะไปไหนคุณต้องไป
อัง นี่แกเหม่ออะไรของแกวะ
ที่รักครับผมมีอะไรอยากให้คุณด้วย
อะไรเหรอคะ
นี่ มา สวยไหมครับ
สวยสิคะ อยากใส่แหวนเพชรบ้างจัง
ที่รักครับคุณรอผมก่อนนะครับ ในอนาคตผมสัญญาว่าผมจะซื้อแหวนเพชรมาใส่ให้คุณแน่นอน
ได้สิคะ
ไปครับเราไปกันเถอะ
ค่ะ
นัน แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ที่รักครับ ผมมาแล้วครับ
ทำไมเพิ่งมาคะเนี่ย
พอดีผมไปซื้อของมาให้คุณด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราไปกัน
ค่ะ
ผมช่วยถือของให้
ขอบคุณนะคะ
อัง แกเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่น่าเงิน เพียงแต่ตอนนั้นผมมองข้ามความดีและความใส่ใจที่เขามีต่อผม ตอนนี้ ผมได้เสียผู้หญิงที่เขารักผมและยอมทุ่มเททุกอย่างให้กับผมไปแล้ว ผมผิดเองครับ